สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ เช่นเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิกแล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย หรือเปิดไพ่ส่วนตัวปรึกษาปัญหาทุกชีวิตในช่วงนี้ เปิดรับ ไพ่ส่วนตัวแล้ว เปิดรับจองคิวส่วนตัวแล้วก็แอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ถ้าปิดรับแจ้งให้ทราบอีกครั้งเช่นเดิมนะคะ ในเวลานี้ค่ะทุกคนมีพลังงาน ความรัก ความสัมพันธ์ ความรู้สึก นะคะ เหมือนกับว่า มีสิ่งที่ไพ่ต้องการจะสื่อให้กับทุกๆคนได้ ได้ยินนะคะ มาดูว่าสิ่งที่รู้สึกในตอนนี้เวลานี้ของความ มันบอกไม่ถูก นะคะ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับความรู้สึกแบบนี้ มัน มันเป็นความรู้สึกของ เอ่อ ความโรแมนติก ความคิดถึง การรอคอยนะคะ การโหยหา มาดูว่าความรู้สึกนี้หมายถึงอะไร ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนที่เข้ามา รับชมคลิปวิดีโอนี้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นในความรักความสัมพันธ์ กับคุณในอนาคตอันใกล้นี้มาดูสิ ไพ่ต้องการสื่อสิ่งใดให้กับคุณได้ ได้ ได้ยิน ความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เร็วๆนี้เกิดอะไรคะ สัญญาณอะไรอยากจะบอกทุกคน King of Pentacles สัญญาณของ Earth Sign Ace of Pentacles สัญญาณของ Earth Sign จริงๆด้วยมันเป็นความรู้สึกของความ ความสบาย The Tower ในอนาคตอันใกล้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ Three of Pentacles สัญญาณของ Earth Sign ทั้งนั้นเลยนะคะ เหมือนความจริง ความจริงในสิ่งที่คุณรอกำลังจะปรากฏ ขออีกสักหนึ่งใบสิคะ Five of Cups มีใครบางคนคิดถึงคุณ มีความจริงในความสัมพันธ์กำลังจะปรากฏในในในการสื่อสาร การพูดคุย มีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น ขออีกหนึ่งใบ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี่ Knight of Cups ความรักกำลังจะมาหาคุณ The Chariot Two of Cups Ace of Cups ว้าว Knight of Swords Ace of Swords เกิดขึ้นแล้วก็ The Sun Seven of Cups The Emperor ต้องบอกว่าใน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 ความรู้สึกที่ที่รับรู้ได้ถึงพลังงานของคลิปวิดีโอนี้นะคะ มันจะมีความจริงบางอย่างกำลังปรากฏเกิดขึ้นกับคุณในความสัมพันธ์ความรัก หรือการพบเจอกับใครบางคนอย่างไม่คาดคิดคาดฝัน หรือว่าการติดต่อมาของใครบางคนอย่างไม่คาดคิดเกิดขึ้น มันเป็นมันเป็นในเรื่องของ The Tower Shock Surprise บางอย่างของความจริงการเกิดปรากฏอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ทุกคนสังเกตไหมว่า Five of Cups แล้วก็ Knight of Pentacles คนสองคนรอคอย รอคอยการกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง นี่เห็นไหมคะ ถ้วยนี้มีดอกไม้สีขาวที่เบ่งบานอยู่พร้อมกับความรู้สึกพิเศษของความรัก อีกถ้วยหนึ่งคือรอแห่งความหวังของความรักความสัมพันธ์ของความรักของอีกหนึ่งคนที่อยากให้ใครบางคนที่อยู่ไกลเดินทางมาหา หรือว่ารอคอยความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งของความรักความสัมพันธ์ มันเหมือนกับว่าในความรู้สึกพลังงานใครบางคนกำลังคิดถึงคุณกำลังรู้สึกถึงคุณกำลังดูคุณกำลังรู้สึกถึงการอธิษฐานการขอพลังงานของเออร์ไซสัญญาณของ ของพลังแห่งแห่งสะเทือน แรงสั่นสะเทือนบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่นานนะคะ บางท่านอาจจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนในช่วง สาม วัน สาม สัปดาห์ สาม เดือนนะคะ ข้างหน้านี้นะคะ เหมือนกับอะไรบางอย่างจะเกิดการสื่อสาร เกิดการพบเจอ เกิดการพูดคุยกัน กลับมาพบเจอกันอีกครั้งของความรักความสัมพันธ์ของความรู้สึก บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าเป็นในเรื่องของ The Chariot ใครบางคนจะเดินทางมาหาคุณ Two of Cups มันคือการหวนกลับมาด้วยนะคะ พลังงานคือการหวนกลับมา return กลับมาของใครบางคนที่จะได้เหมือนปรับความเข้าใจพูดคุย หรือว่าตกลงในความสัมพันธ์ หรือพูดคุยเปิดใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์เกิดขึ้น Ace of Cups เกิดขึ้น The One นะคะ คนที่โสดคุณจะได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่เป็นเหมือน เหมือนคนที่คุณราวกับว่า จินตนาการไว้วาดฝันไว้ว่าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่ ที่คุณมีสเปคในหัวใจไว้เลยทีเดียวนะคะ เจอใครบางคนที่เหมือนเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่ราวปาฏิหาริย์มากๆนะความมหัศจรรย์ของความรักกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคนโสดได้เจอ The One ได้พบเจอใครบางคนที่ไม่คาดคิดนะคะ เหมือนกับคนนี้เข้ามาเป็นอีกความรักครั้งใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าผูกพันรอคอยมากๆ เพราะว่าต่างคนต่างต่าง ต่างคนเสียใจ อีกคนนึงอาจจะเสียใจเจ็บปวด ผิดหวังในความรัก อีกคนนึงมองหาความรักแบบโรแมนติกรักแท้นะคะ ได้พลังงาน Divine Masculine Divine Feminine ของความรักความผูกพันของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำพามาให้ จะเกิดการทดสอบอะไรบางอย่างครั้งใหญ่เกิดขึ้นด้วย ความดราม่าอะไรบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้น control อารมณ์คุณใจเย็นนะ ทีนี้พลังงานบาง พลังงานที่เหมือนกับหวนกลับมานะคะ พบเจอกันอีกครั้งปรับความเข้าใจพูดคุยเป็น The One พร้อมเปิดใจ พร้อมโอบกอดกับความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับใครบางคนที่รู้สึกว่ารอคอยกันมานานแสนนาน นั่นหมายถึงใครบางคนที่หยุด stuck ในอารมณ์ความรู้สึกไว้และดูเหตุผลดูความจริง ดูสิ่งที่กำลังจะปรากฏว่าเป็นยังไง นั่นคือการตื่นรู้เหตุและผลของความสัมพันธ์ว่าจะเป็นไปต่อได้ไหมอย่างไรนะคะ เหมือนกับว่าก่อนอันนี้อาจจะยังไม่พร้อมที่จะ ที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ยังไม่พร้อมอะไรบางอย่าง ยังไม่พร้อมในการ commitment ยังไม่พร้อม กับ กับอะไรบางอย่าง หรือว่าการเข้าใจการสื่อสารการคุยหรือว่าความดราม่าอะไรบางอย่างก่อนอันนี้ที่มันแบบปึ้งลงไปนะคะ ด้วยความเข้าใจผิดด้วยอารมณ์ด้วยอะไรก็ตามก่อนอันนี้มันเหมือนกับว่าจะได้หวนกลับมาได้ได้ตื่นรู้ได้เปิดใจของความสัมพันธ์ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ได้เห็นความกระจ่างบางอย่างที่ติดตรึงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รู้สึกในตอนนี้คือว่าใครบางคนกำลังที่จะ คุณจะได้เหมือนได้รับการติดต่อจากใครบางคนนะคะที่ ได้รับการติดต่อได้รับการพบเจอกันได้เคลียร์อะไรบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ หรือการพูดคุยกันก่อนหน้านี้เพื่อที่จะขยับ step ความสัมพันธ์ หรือเพื่อที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับที่คุณตัดสินใจนั่นเองค่ะ สิ่งที่เห็นคือคนไกลคนที่เป็นพลังงานแห่งลม ดินน้ำและไฟ ที่เกิดขึ้นเป็นพลังงานของต่างชาติ เป็นพลังงานของ บุคคลคนหนึ่งที่เป็นระดับผู้นำหรือผู้นำขึ้นไป บอส บิ๊กบอส นะคะ เจ้าคนนายคนธุรกิจหน้าที่การงานดีมั่งมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ร่ำรวยนะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวย แสดงว่าคนนี้มีทุกอย่างพร้อมมีความอุดมสมบูรณ์ friendly และดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ แต่งตัวทันสมัย แต่งตัวดูดีนะคะ ว้าว นี่คือสิ่งที่ที่ไพ่ต้องการจะบอก ทีนี้มาดูแล้วแล้ว แล้วไพ่ต้องการจะบอกอะไรอีกคะ อะไรจะเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา performance grounding ความแข็งแกร่ง การเติบโตค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นแล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นไปต่อยังไง ความกลัวบางอย่างที่ถอยห่างไปกำลังได้เรียนรู้กับประสบการณ์ใหม่ๆของการ การกลับมา การถอยกลับไปนะคะ คือบางพลังงานตรงนี้ที่เหมือนกับรอคอย การกลับมาอีกครั้ง ก่อนหน้านี้มีความกลัวนะ การวิ่งหนีเกิดขึ้น แล้ว การกลับมาครั้งนี้เป็นการเปิดใจที่ได้ยูเนียนกันอีกครั้ง ได้กลับมาเรียนรู้ความสัมพันธ์ที่แตกต่าง แข็งแกร่ง เกิดความแข็งแกร่งเกิดขึ้น เหมือนกับว่าที่ห่างไปที่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างมันได้ ได้ตระหนักถึงอะไรบางสิ่งที่ชัดเจนมากขึ้นกับผลลัพธ์แห่งการกระทำหรือความรู้สึกของตัวเอง หรือว่าได้ตระหนักตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็น the one ของกันและกัน หรือว่า คนนี้คือคนที่ใช่แล้วความรู้สึกมันตกผลึก นะคะ มันได้มันเพิ่มพูน มันเติบโตนั่นเอง ทีนี้ถ้าคนโสดคุณเข้ามารับชมคลิปวิดีโอ คุณอาจจะเจอใครที่เขามีความกลัวในความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นคนที่มองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ รวบรัดภายในแบบ ปีสองปีที่จะแต่งงาน เพราะฉะนั้นมันเหมือนอะไรบางสิ่งที่ต้องใช้เวลาในความสัมพันธ์นะคะ ด้วยความไกลด้วยความต่างด้วยวันเวลาที่ไม่มากพอสำหรับการเรียนรู้รู้จักกันมันต้องใช้เวลาที่ยืดออกไปอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้น มันอาจจะทำให้ บางอย่างไม่ได้ดั่งใจเรา เพราะฉะนั้นใจเย็นนะคะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปคะ ว้าว Wedding Rings Paradise ทุกคน Sunglasses Watching and Looking มีใครบางคนเห็นอย่างที่บอกค่ะ ดูคุณอยู่ สอดส่อง สอดแนม <laughs> สปายคุณนั่นเองนะคะ The Emperor นะ คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอายุมากกว่าคุณสิบกว่าปี หรือว่าไล่เลี่ยกันก็จะดู อ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะ มีเหตุผลมีความเป็นผู้ใหญ่สูง The Wedding Rings Union and Marriage ค่ะ นี่คือใครบางคนจะกลับมาเป็นความรักพาคุณเข้าสู่ การท่องเที่ยวรอบโลกหรือ Paradise นะคะ สนุกสนาน Enjoy ชีวิตความรักความสัมพันธ์ จนไปถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวเลยทีเดียว ความโรแมนติกความหวานละมุนกำลังจะเกิดขึ้น และคนโสดนะคะ เมื่อสักครู่ใครบางคนกลับมาเนาะ เพราะว่ามันเป็นการหวนกลับมา Union and Marriage Soul Connection Everlasting Love คนโสดคุณจะได้เจอใครเป็นความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาท้าทายความความโสดของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นความรักที่กำลังสะท้อนในคลิปนี้คือความแข็งแกร่ง การเติบโต การได้เรียนรู้ระหว่างคนทั้งสองคนไปสู่คำว่าสวงสวรรค์ Paradise เฉลิมฉลองนะเรียนรู้ท่ามกลางความโรแมนติกของความผูกพันเป็นรักนิรันดร์จริงๆ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกในตอนนี้ แล้วก็เวลานี้สวยงามมากๆเลยนะคะ Seven of Cups ใครบางคนฝันแล้วก็รู้สึกถึงคุณ แล้วก็ส่องคุณอยู่ด้วยในตอนนี้นะคะที่บอกนะคะ เพราะฉะนั้น จงเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ อันนี้คือเรื่องจริงนะ เพราะว่าคนคนนี้เขามองความสัมพันธ์แบบคุณค่ามาพร้อมกับการ offer support คุณไม่ให้คุณต้องร้องขอสิ่งใดเลยนะคะ เมื่อถึงเวลาเพราะคนคนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมีเหตุผล แล้วก็มีดูดีมีอำนาจดูดีมีเสน่ห์มากๆ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก สวัสดีค่ะ